สวัสดีครับ Number Seven พรีเมียร์ลีก Comment ครับ ในวันเปิดตัวหมายเลข เก้า คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ ได้ตอบคำถามหนึ่งที่เรียกเสียงเฮฮาให้กับแฟนบอลแมนซิตี้ หลังจากพิธีกรถามว่าเขาอยากเจอทีมไหนที่สุด ฮาแลนด์ก็ตอบว่า ผม เออ ไม่อยากจะพูดคำนี้ออกมาเลย แต่ผมต้องพูดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรียกเอาฮือฮากันไปหนึ่งดอกนะครับ นอกจากนี้เขายังเผยว่าชอบดูแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตลอด นับตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมและอยากย้ายมาค้าแข้งอย่างเอติฮัดสเตเดียมเสมอ และพูดถึงตอนที่มีโอกาสได้ดวลแข้งกับซิตี้ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมดูซิตี้มาตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีม เมื่อปี สองพันสิบหก ดังนั้นผมจึงรู้ดีว่าพวกเขาเล่นแบบไหน ผมเคยเจอกับซิตี้ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้ว คุณคงเคยเห็นพวกเขาเล่นทางทีวี และมันก็ต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อคุณได้ไปเล่นกับพวกเขาจริงๆ ผมไม่ได้แตะบอลนานถึง ยี่สิบห้า นาทีเต็ม และผมอยากจะพูดว่า อิลกาย กุนโดกันช่วยหยุดเล่นติกีตาก้าเสียทีได้ไหม วิธีการเล่นของพวกเขามันคนละระดับกันเลย และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมนี้ ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฮาแลนด์กล่าว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณ สวัสดีครับ